พูดคุยเกี่ยวกับตัวละครราชินีแม่มดที่กำลังจะมาในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มีนาเดือนหน้านั่นเอง หรือเรียกง่ายๆครับอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรมาก่อนนะครับ เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ผมอัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบสอง หรือเรียกง่ายๆว่าพรุ่งนี้ตัวละครเวโต้กับเกลเดอร์จะเข้าแล้ว โดยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเกมก่อนครับ ตอนนี้ไอเวโต้อ่ะทาง Official ตัวเกมก็ประกาศอะไรกันเรียบร้อยแล้วใช่ปะว่าเดี๋ยวมันน่าจะมาน่าจะประกาศสักสามวันสี่วันละประมาณนี้ ไอเวโต้ตัวเนี้ยผมจะบอกว่าเก่ง ปัญหาคือว่าอาเจลีโอนาเก่งกว่า งงไหม เก่งแต่อาเจเก่งกว่า และอาเจน่าจะมาสิ้นเดือนหน้า โดยประมาณ คือมาหลังราชินีแม่มดอ่ะ น่าจะประมาณสักครึ่งเดือนไม่ไม่เกินอ่ะ ก่อนตู้ราชินีแม่มดจะออกผมเชื่อว่าจะมา แต่ถ้าไม่มาก็ต้นเดือนสี่มาแน่ๆ โอเคไหม มาแน่ๆ และในช่วงนั้นเนี่ยจะมีตัวละครลักกับยามิ เอ้ย เออใช่ครับ ลักกับยามิเข้าด้วยที่เป็นตู้ซีซั่นนะครับ อันนี้คือตัวเกลเดอร์นะ แล้วเมื่อกี้คือเวโต้ ซึ่งไอ้สองตัวนี้มันจะเข้าทั้งคู่เลย มันจะเข้าทั้งคู่ในวันที่ ยี่สิบสอง ผมก็จะบอกว่าข้ามทั้งคู่เลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะ เพราะว่าในตัวของเกลเดอร์เนี่ยเราจะมีในส่วนของชาลอตเขียวที่ซึ่งมันดีกว่า และชาลอตเขียวมาเมื่อไหร่ อ่ะ อันนี้เอารูปให้ดูก่อน มาประมาณวันที่ สี่ถึงเจ็ด โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยก็คือต้นเดือนหน้าน่ะมันจะมาแล้วนะครับ หรืออีกประมาณสักครึ่งเดือน อีกสองสัปดาห์หลังจากนี้เอาว่าง่ายๆเหอะ สองสัปดาห์หลังจากนี้ตัวละครชาลอตจะมาแล้วนะครับ จะมาแล้วนะ ย้ำกันดีๆนะ มันจะมาแล้วเด้อ ดังนั้นหมายความว่าตู้ที่มันจะมาในเร็วๆนี้อ่ะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูใหม่ เรียงไทม์ไลน์จะได้ไม่งงนะครับ อันดับแรกคือเวตโต้กับเกลเดอร์จะเข้าวันที่ ยี่สิบสอง แต่ตู้นี้เราจะข้าม ซึ่งหลายๆคนน่าจะมองเห็นตรงกันว่าข้ามนะครับ อันดับต่อมาก็คือวันที่ สี่ถึงเจ็ด ตู้ชาลอตจะเข้าพร้อมแมกนา ซึ่งเราจะไปสุ่มชาลอตฟรีกัน เราเอากันตอนนั้นนะครับ มันจะเป็นตัว sup สีเขียว ซึ่งดีมากๆ และแผ่ปัจจุบันก็ยังเล่นกันอยู่เลย หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ก่อนที่ตู้ซีซั่นจะออก ราชินีแม่มดก็จะเข้า ชัดเจนนะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปก่อน หลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ย เพชรเราจะใช้กันจริงๆเนี่ย คือประมาณวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ และอย่างวันนี้วันที่ผมอัดคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมขอย้อนความนิดหน่อยนะครับ ตอนตู้แอสตาเข้ามันเข้าวันที่ สิบสอง หวังว่าเพื่อนๆจะยังจำกันได้อยู่นะครับ แอสตาเข้าวันที่ สิบสอง ซึ่งวันนั้นเนี่ยเพชรผมเหลือสัก หกพัน ประมาณนี้ หกพัน ส่วนไอ้ตั๋วเนี่ยไม่เหลือเลย แต่ตอนนี้มี ห้าสิบ ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้ผ่านมาแล้ว สิบ วัน ผมเลยอยากจะบอกกันตรงนี้ไง สิบ วันสิ่งที่เราจะได้คือ หนึ่ง ในส่วนของตั๋วประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ใบ สุ่มฟรีนะ สอง เพชรคุณจะได้มาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน เพชร โอเคไหม พอเรารู้สองอย่างนี้เราจะสามารถคำนวณได้ว่าอ๋องั้นราชินีแม่มดเนี่ยหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนใช่ไหมที่มันจะมา ก็คือคูณสามเข้าไปครับ สิ่งที่คุณจะได้มีอะไรบ้างใช่ไหม คือตั๋วตรงนี้มันจะบวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบและเพชรบวกไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ชัดเจนนะครับอ่ะพอเราเอาสองอย่างนี้มารวมกันเนี่ยหมายความว่าจะสุ่มได้อยู่ที่โดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยที่เราจะได้เพิ่มนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เพชรกับห้าสิบโลก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบโล กับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เพชรงงไหมหนึ่งร้อยห้าสิบโลกับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เพชรรวมกันเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบถึงเจ็ดสิบ โล เอาละทีเนี้ยมันมีเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมเราต้องรู้ก่อน พอเรารู้เนี่ยเราจะสามารถคำนวณได้เพราะอาเจลีโอนามันจะมาโดยเฉลี่ยประมาณสิ้นเดือน หรือถ้ามันจะออกก็คือต้นประมาณเดือนสี่วันที่สิบ โดยเฉลี่ยนะเดือนสี่วันที่สิบที่มันจะออก ดังนั้นเราสามารถเก็บได้เบ็ดเสร็จเราสามารถนับได้เลยตอนนี้ประมาณสี่สิบวันงงป่ะพอสิบวันสี่สิบวันเนี่ยเราก็เบ็ดเสร็จเลยโอเคงั้นตั๋วได้ประมาณสองร้อยใช่ไหมแล้วไอ้เพชรเนี่ยจะมีอยู่ สองหมื่น ทีเนี้ยคุณก็เอามารวมกันครับ ไอ้เพชรสองร้อยไอ้เพชร สองหมื่น กับตั๋วสองร้อยเนี่ย เบ็ดเสร็จมันอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบโล สามร้อยห้าสิบโลซึ่งไอตอนที่แอสตามาถ้าวันนั้นใครสุ่มวันจบวันที่สิบสองแล้วเนี่ยจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผมอัดนะ คุณจะได้อยู่ห้าสิบพร้อมเพชรอีกห้าร้อยหมายความว่าสี่ร้อยโลเป๊ะเลยครับ เป๊ะเลยแบบไม่ต้องเสียเงินสักกระบาทเลยอะโดยไอ้ยี่ไอ้สองร้อยโลแรกอะเราจะไปสุ่มราชินีแม่มดอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างตู้เฉยๆนะสมมุติว่าราชินีแม่มดเป็นตู้นี้แล้วกัน ผมจะสุ่มราชินีแม่มดไปสองร้อยโลแต่วงเล็บถ้าออกก่อน เรามีวงเล็บแล้วนะถ้าออกก่อนนะครับเราหยุด ครับได้เลยถ้าออกก่อนเพราะว่าทั้งหมดเรามีอยู่สี่ร้อยแล้วไงไอ้สองร้อยแรกเนี่ยเราจะได้จากราชินีแม่มดถูกไหมสุ่มราชินีแม่มดแล้วหยุด แต่ถ้าหากใครดวงดียกตัวอย่างห้าสิบโลแรกเอ้ยแม่งออกแล้วว่ะ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบที่เหลือคุณจะเอาไปสุ่มฟาน่าก็ได้ สุ่มได้เพราะเพชรคุณเหลือ โอเคไหมแต่ถ้าแม่งเกลือก็คือสองร้อยโลได้ราชินีแม่มดตัวเดียวอันนี้พูดถึงเกลือนะถ้าเกลือ ดังนั้นแนะนำเลยคือข้ามยาวเลยครับไปจนอาเจมาเพราะว่าถ้าหากคุณสุ่มจนเพชรคุณเกลี้ยงเลยอ่ะคุณจะไม่ทันตู้อาเจอันนี้สมมุติว่าเป็นตู้อาเจนะลีโอนา โอเคไหมก็คือจะสุ่มตรงนี้ไปเลยสองร้อยและตู้อาเจอีกสองร้อยขั้นต่ำขอมาหนึ่งตัว ขั้นต่ำขอหนึ่งตัวเพราะถ้าได้มาเนี่ยยังไงคุณก็เล่นได้แม้ว่าดาวไม่เต็มและกว่าจะถึงวันนั้นอีกสี่สิบวันผมอยากให้ดูอะไรเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับที่เราต้องการเนี่ยเราจะสุ่มอาเจเอาสามดาวก็พอเหตุผลเพราะว่าในส่วนของตรงนี้ระดับสูงอ่ะ สี่สิบวันพอดีเป๊ะเลย เราจะได้เศษตรงนี้สอง อันเนี้ยผมยังไม่รวมกับเดือนนี้เดือนหน้าที่ตัวเกมได้ประกาศบอกมาแล้วว่ามันจะมีในส่วนของบอสครับ ที่มันจะเป็นประกาศบอสนะครับอ่าบอสเนี่ยเบเบเนี่ยเนี่ยเบลเทลิก้าเนี่ยเห็นปะได้รับเหรียญรางวัลเหรียญเลสเห็นปะเพื่อแลกของรางวัลเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่รู้นะว่ามันแจกอะไรแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเดือนแรกมันให้ในส่วนของเศษ งงไหมแต่เดือนสองเป็นบอสงูมันเปลี่ยนจากเศษเป็นการ์ดเป็นบวกการ์ดแทนจากบวกตัวละครเป็นบวกการ์ดดังนั้นถ้าสี่สิบวันพอดีเป๊ะตรงเนี้ยเราจะได้ตรงเนี้ยสามเศษเอาไว้ยัด โอเคไหมก็คืออันนี้หนึ่งเศษเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเนี้ยเรารู้กันแล้วว่าเราว่ามันจะเป็น อัพเศษตัวละครหรือเปล่าแต่ส่วนตัวคิดว่าใช่เพราะมันน่าจะสลับกันเดือนหนึ่งอัพเศษตัวละครอีกเดือนหนึ่งอัพการ์ดสลับไปเรื่อยๆ โอเคป่ะดังนั้นอันนี้หนึ่งครับแล้วก็ในส่วนของภารกิจอีกสี่สิบวันพอดีก็จะเป็นสองเท่ากับสามคุณสุ่มอาเจลีโอนาได้แค่สองดาวพอจบ จริงๆสองดาวคือจบเลยโอเคไหมจบตามนี้เลยเอาล่ะเดี๋ยวมีคนบอกว่าแล้วอย่างตัวราชินีแม่มดเนี่ย เราสามารถเอาการ์ดด้วยได้ไหมจะไปหรือเปล่าคือบอกกันตามตรงเนี่ยการ์ดสำคัญแต่ตัวสำคัญกว่า สำหรับตัวราชินีแม่มดนะผมไม่ได้บอกการ์ดไม่ไม่สำคัญนะการ์ดก็สำคัญนะ แต่ตัวสำคัญกว่าโอเคไหมตัวสำคัญกว่าเพราะถ้าตัวไม่มีเนี่ยมันจะไม่สามารถดึงศักยภาพของแอสตามาได้เลยเพราะว่าถ้าหากคุณใช้ราชินีแม่มดคุณทำให้แอสตาเลือดลดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมันปั่น skill สองเลยบึ๊บก่อนเลยอ่ะแล้วมันจะเด้งเลือดด้วย เท่ากับว่าคุณใช้ skill สองฟรีๆหนึ่งทีได้แบบแรงๆแบบแรงโคตรๆอ่ะโดยที่ตี้ของคุณไม่ต้องมี damage เลยก็ได้ ชัดเจนไหมตี้คุณไม่มี damage เลยก็ยังได้แต่ขอเน้นแค่ว่าออกก่อนได้เปรียบ แล้วทีเนี้ยผมก็จะมาคุยถึงปาร์ตี้ด้วยแล้วกันก่อนที่จะจบคลิปสักเล็กน้อยนะครับเผื่อบางคนไม่ทราบเนาะ ซึ่งปาร์ตี้ของมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอันนี้เป็นตัวฟรีนะ
いい実験体いないかな。
แล้วก็ ปึ้ง อีกตัวหนึ่งก็คือยู โน่นี่เป็นประมาณนี้ไอเนี่ยคือราชินีแม่มด
望むところよ。
นะครับราชินีแม่มดนะตัวนี้นะ ยังไงเราก็ควรเล่นปาร์ตี้ออกก่อนเสมอเพราะถ้าเราเล่นแบบนี้ฟินลันมันจะดึงเพื่อนทั้งทีมเลยครับ มาก่อนแน่นอนและยูโน่เราจะเปิดก่อนอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันอย่างตัวละครยูโน่เราสามารถไปใบ้อีกฝ่ายซึ่งคุณจะใบ้ตัวไหนก็ได้เช่นใบ้ราชินีแม่มดเลยฝั่งเราได้แน่ฝั่งเขาไม่ได้หรือไม่ใบ้ราชินีแม่มดก็ได้เพราะไอตอนที่ราชินีแม่แม่มดอ่ะใช้ skill ให้แอสตาเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอาจจะหมุนทีเดียวราชินีแม่มดเขาตายได้เลยนะครับทีเดียววืบหายเลยอ่ะเดี๋ยวผมลอง damage อีกทีในวันนั้นเพราะถ้าราชินีแม่มดเน้น speed และเราออกก่อนแบบนี้มันได้เปรียบเห็นได้ชัดที่เหลือเนี่ยก็ค่อยไปลุ้นว่าใครออกก่อนเท่านั้นเองส่วนมีคนบอกอ้าวแล้วถ้าเล่นราชินีแม่มดสายเกาะได้ไหมสายโล่สายโล่ได้ไหมผมก็จะบอกว่าคุณจะเสียเปรียบคนออกก่อนเพราะถ้าราชินีแม่มดมันทำให้แอสตาเหมือนเดิมเลยเว้ยแต่แอสตาแม่งใช้ ulti เลย ulti อ่ะถ้าราชินีแม่มดโดนคือทีเดียวดับเลยนะคือตัวไหนโดนก็ดับมันดับทุกตัวนะครับเพราะดอกหนึ่งแม่งล่อ เจ็ดแปด แสนอะวงเล็บตรงนี้ด้วยนะว่าแอสตาของคุณต้องมีการ์ด อันนี้วงเล็บเลยนะต้องมีการ์ดและถ้ายิ่งการ์ดสุดดอกเดียวดับทุกตัวครับไม่รอดเพราะว่าในส่วนของการ์ดเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไอตัวละครแอสตาเนี่ยมันบวกอีกสิบห้า งงป่ะเนี่ยแอสตามันบวกตรงเนี้ยไอ anti เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันได้ไปแล้วสิบห้าครับการ์ดอ่ะขั้นแรกอ่ะได้สิบ สิบสาม สิบหก สิบเก้า ยี่สิบสองและยี่สิบห้าสูงสุดคือยี่สิบห้าเท่ากับคุณตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะดังนั้นหมายความว่าอนาคตแอสตาคุณอาจจะไม่ใส่เป็นเกาะเลยได้ไหมได้เพราะเปิดมาทีเดียววุบแม่งหายเลยอ่ะโอเคป่ะอ่าอันนี้เอาให้เข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอา damage ให้ดูแบบคร่าวๆเนาะสมมุติถ้าเป็นสาย damage คุณเห็นไหมครับว่าแอสตาเนี่ยอันนี้คือใส่ไม่สุดนะแค่ใส่สลับให้ดูเฉยๆคุณเห็นไหมว่า attack มันเท่าไหร่ สามหมื่นห้าพัน ครับเบ็ดเสร็จเอา สี่หมื่น ตีไปเลยตีบวกไปเลย สี่หมื่น ยังไงก็ สี่หมื่น ผมบอกเลย สี่หมื่น แน่นอนด้วยแบบการันตีด้วยโคตรแรงนะครับอันเนี้ยยังไม่รวมกับว่าถ้าไปใส่ในส่วนของคีแดมคีอะไรอีกด้วยนะมันแรงนะครับโอเคไหมอ่ะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบแล้วก็เป็นในส่วนของข้อมูลและกันสำหรับในอนาคตที่ตัวละครมันกำลังจะมาในเร็วๆนี้แล้วนะครับผมย้ำและสรุปอีกทีราชินีแม่มดเข้าวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เดือนหน้ามีนาและอาเจไม่เกินวันที่สิบเมษาหรือมีคนบอกว่าผมเอา rate มาจากไหนผมคำนวณเองตั้งแต่ตอนแอสตาตั้งแต่จูเลียสผมคำนวณเองนะผมไม่ได้มาดูแบบข่าวนู่นนี่นั่นแต่ข่าวส่วนใหญ่มันมาตรงกับที่ผมคิดแค่นั้นเองผมแค่คิดระหว่างว่าเออมันน่าจะประมาณนี้แหละมันน่าจะมาเพราะ patch เกมมันรัดนั่นแหละครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะย้ำอีกทีนะเปิดราชินีแม่มด สิบห้าถึงยี่สิบ นี้เดือนหน้านะครับอีกตัวนึงไม่เกินวันที่สิบเมษาอาเจมาสุ่มอีกทีนึงที่เหลืออย่าสุ่มยกเว้นราชินีแม่มดดวงดีได้ก่อนห้าสิบโลแรกคุณจะไปเปิดฟาน่าสามตาก็ไม่ว่าเพราะฟาน่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆเก่งมากๆนะครับมันใช้ทีมเผากับอาเจได้ดีมากๆคือมัน combo คู่กันในอนาคตดังนั้นตอนฟาน่ากับแม่มดมาควรมีทั้งคู่ส่วนตัวมองว่าควรมีทั้งคู่แต่เราไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าเราเลยตอบไม่ได้อันนี้คือสายฟรีเด้อวางแผนให้ดีและได้กันทุกตัวครับ